สวัสดีครับน้องๆ ขีดเขียนเรียนศิลป์กับครูก๊อกวันนี้ มีรูปภาพนกสีเหลืองที่วาดจากรูปทรงครึ่งวงกลมมาให้น้องๆได้ฝึกวาดกันครับ ขั้นตอนแรกให้น้องๆเริ่มวาดตัวนกจากครึ่งวงกลมกันครับ จากนั้นวาดหัวนก โดยให้ลากเส้นโค้งแบบนี้ เติมปากบนด้วยภาพสามเหลี่ยม แล้ววาดเส้นโค้งเป็นปากล่าง วาดขานกด้วยเส้นเฉียง จากนั้นลากเส้นหยักต่อกันสามเส้น เป็นเท้านกแบบนี้ครับ แล้วเรามาเริ่มเติมปีกกันนะครับ โดยให้น้องๆลากเส้นโค้งต่อกันหลายๆเส้น ทั้งโค้งใหญ่และโค้งเล็กๆ น้องๆก็จะได้ปีกของนกออกมาแบบนี้ครับ วาดวงกลมเป็นตาของนก พอวาดเสร็จให้น้องๆระบายสีเหลืองให้ทั่วทั้งตัวนกเลยนะครับ อย่าลืมระบายสีไปในทางเดียวกันนะครับ สีจะได้เรียบเสมอกันครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็นสีส้ม ให้น้องๆระบายสีส้มที่ขาและเท้าของนก แล้วมาระบายสีเหลืองที่หัวให้ทั่ว ขั้นตอนสุดท้ายให้น้องๆระบายสีส้มที่ปากของนก น้องๆก็จะได้ภาพนกสีเหลืองตัวใหญ่ด้วยฝีมือของเราแล้วนะครับ ครั้งต่อไปครูก๊อกจะมีรูปอะไรมาให้น้องๆฝึกมือกันอีก ต้องติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ